ครับเช้ามื้อนี้สิพาเอาควายออกเลี้ยงแต่เช้าครับไปชมสวนพืชเศรษฐกิจที่เฮาปลูกไว้อิงธรรมชาติเป็นหลักครับ ว่าสิมีหยังแหน่ไปเบิ่งครับได้ผลอยู่ได้ครับ ปล่อยออกไปเลี้ยงแล้วครับ ไปไปลูกไป นำเมืองน้องเด้อ ครับขันยามเช้าหาวปึ้งปึ้ง สวยมากกะฮ้อนอ้าปากปังซาง ต้นเผากำลังงามครับ สูบน้ำขึ้นใส่ ต้นยางนาต้นมะพร้าว ตายก็ปลูกไม้ครับ ปลูกไปเรื่อยๆ โซนนี้เป็นหน่วยแล้วครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยหมักไป อาศัยฝุ่นธรรมชาติครับ ใบไม้ใบตอกใบหญ้า ถึงยามฝนมาก็เน่าก็เปื่อยเป็นฝุ่นครับนี่ครับถ้าเขาปลูกแบบธรรมชาติ ปลวกเพิ่นก็มาเฮ็ดโพนใส่ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ เคยได้ยินบ่ครับว่าปลูกหอมปลูกหยังกับเพิ่นก็มาหาขุดเอาโพนจังซี่ล่ะครับดินโพน เป็นราคาครับเพราะว่า มีธาตุอาหารต่างๆ อุดมสมบูรณ์ครับคำว่าโพนหรือจอมปลวก เพิ่นเอิ่นกันนั่นแหละครับ สังเกตเบิ่งครับตัวนี้หมากหลายกูมู ครับเขียวงามอุดมสมบูรณ์ นกหนูปูปีกก็มาเพิงได้ครับถ้าเฮาเฮ็ดแบบธรรมชาติ บางต้นเพิ่นก็มาเฮ็ดห้างใส่พุ่นตัวครับนั่นนั่นไปแล้วบาดนี้เอา ปึ้งปึ้งเลย <laughs> นี่แหละครับจังว่าอยากปล่อยแต่เช้า ให้เพิ่นออกกำลัง เอาอันนี้ก็จักแม่นหยังล่ะครับกกใหม่บาดนี้เอา เพิ่นขั้นเพิ่นครับ แน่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  ห้องแงะแงะแงะใส่เขาฝุ่นนั่นนั่นนั่นอยากหยอกครับ นั่นนั่นนั่น โอ้ยเสียงห้องนั่น นั่นนั่น นั่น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  โอ้ย เบิ่งน้องเด้อลูกเด้อ อันนี้ก็เป็นถังหมักอยู่นี่บ่ใส่เคมีครับบ่ใส่ปุ๋ยเคมี อาศัยธรรมชาติทุกอย่างขี้กล้วยขี้งัวแน่ครับสมกันลงไป ต้นเผาต้นยางนา ต้นแค้นต้นสาดต้นกุ้งครับ มีเบิด เนี่ยครับต้นใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จงไว้บ่ตัด ครับแถวบ้านนอกอีสานเฮานี่ครับหอดนาแล้งนี่แล้งเป็นตะนายครับ สิ่งปลูกของก็ต้องอาศัยธรรมชาติช่วย อาศัยระยะเวลาโอ้ยมานอนแต่เช้าเถอะเนาะ นอนก็บ่นอนซื่อๆได้ครับเลี้ยหญ้าพร้อม นั่นนั่น นี่ครับต้นตุ้มกา ต้นตุ้มกานี่ แพงไว้ครับหายากพี่น้องหูบ่หูต้นตุ้มกา พอผมบอกไว้ว่าเป็นยาครับเห็นบนตุ่มกินแก่เก็บแก่ปวดปวดเส้นปวดเอ็นนี่นะครับ ถากเอาแกน ฟันเปลือกออกแล้วถากเอาแกนครับ ถากเอาแกนไปต้ม เห็นอยู่ใส่ผมก็แพงไว้ครับ บ่ตัด เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆอันนี้ก็ต้นแค้นครับต้นตะเคียนว่านั่นนะครับปลูก หลายต้นเลยครับต้นย่าง ก็มีอันนี้มหาดครับต้นมหาดกำลังน้อยๆนี่ ต้นมหาด ใหญ่แล้วก็มีครับ นั่นครับ ใหญ่แล้วก็มี นี่ก็กอไม้ไผ่จากธรรมชาติสิหายากแล้วครับเริ่มจะสูญพันธุ์แล้วคือนอโจด เว่าแถวบ้านผมครับเริ่มอึดแล้ว นี่ย่ามแรงก็เป็นลักษณะนี้แหละครับนี่เป็นอีกกอหนึ่งหลายๆกอครับอยู่นี่ ไก่เถียงไก่มองพักครับ ย่ามกินกับบ่ยาก ย่ามเพิ่นปรุงนออยากก็มาเอาเลย สะดวกสบายครับ นี่ก็เป็นบักม่วงปลา ย่ามปรุงใบก็ไปซุป กินได้คือกันครับ ใบอ่อน ซุปใบม่วงน่ะนะครับ ผู้ใดก็สิเคยกิน ปีนี้บ่เป็นหมากครับ <laughs> โมหูเป็นน้ำหยัง ครับสำหรับโซนนี้ก็เป็นไม้ไผ่ครับ ลำน้อยลำใหญ่ก็ใส่ประโยชน์ได้เบิดครับ อย่างเส้นลำน้อยอย่างสี่ครับ เฮ็ดไม้กวาด ด้ามไม้กวาด ล้อมหัวล้อมสวน ได้เบิดครับ เป็นไม้ไผ่สร้างมนครับ ไผ่สร้างมน ขวนคุ้ยไปแล้วครับคุ้ยเดี๋ยวไปได้คุ้ยก่อนครับ เห็ดแบบขี่ข้านครับ <laughs> ปลูกวัตถุอย่าง ตายไปน้ำก็มี นี่ครับกอไผ่จากธรรมชาติย่ามนั้นเป็นนอหลายแต่ได้ครับย่ามฝน พอได้กินบูดบ่อยากครับ ปลูกผสมผสานกันไปทุกโซนนะครับ ไผ่สร้างมน นี่ครับลำน้อยๆพอดี ด้ามไม้กวาดครับ โบเฮ็ดเองก็เอาไปขาย ได้คือกันครับ นี่ครับความอุดมสมบูรณ์ต่างกัน ถ้าอยู่ใกล้ ต้นไม้ธรรมชาติที่มีโพ่นแบบนี้ครับมีจอมปลวกนี่ ที่อุดมสมบูรณ์มากเลยครับสังเกตนะรอบๆข้าง งามครับมีแต่ลำใหญ่ๆ นี่ครับสาปลาที่คงยังมีน้ำเพราะว่าอยู่ไกลมูลครับ สูบน้ำมูลขึ้นมาใส่ แต่ช่วงนี้กินปลาบ่ได้ครับ ควายแน่เป็ดแน่ ลงมาเล่นครับ ก็เอาไว้เพาะพันธุ์ ยามฝนมากให้เพิ่นขึ้นไปทั้งเทิง มองที่ผมถ่ายภาพให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละครับ ออกแม่แพร่ลูก พี่น้องก็สิว่าเอาเป็ดลงเล่นมันสิยั่งบ่ครับ ยั่งครับผมทดลองแล้วครับ แต่ว่าเป็ดกาบเป็ดลาดเฮานี่บ่ยั่งแล้วครับกินดีครับ <laughs> หมูเสือก็ลองทดสอบเลี้ยงเบิ่งเด้อครับ เป็ดอีเลี้ยงนี่ ขนาด น้ำบกๆครับไล่มาปล่อยใส่นี่ เพิ่นก็กินแต่ตัวเพิ่นกินได้นั่นแหละครับน้อยๆเด็กๆกินปัดๆไปๆไปครับบ่แม่นว่าสิกินเอาจน กินตัวนึงแล้วก็เศร้าหากินแนวใหม่ จอมกวนลูกแล้วบาดนี้เอ้าไม่ยังฮะนี่ไม่ยังฮะนี่เอ้า <laughs> นี่ครับเพื่อเป็นการยืนยันให้ฮู้ว่าจอมปลวกหรือว่าโพน อุดมสมบูรณ์ส่ำใด นี่ครับต้นยาง ที่ปลูกพร้อมกันใหญ่ครับ นั่นอีกต้นหนึ่ง นะครับ โอ้นกครับนั่นเห็นบ่ หลายครับ ถ้าเห็ดแบบธรรมชาติ นกป่าก็มา อยู่มาอาศัย ลุกๆไปนอนน้ำง่ายไป อันนี้บวกกล้วยครับ พอได้เพิ่นเกือก ไปลุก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  ไปนอนน้ำมูล น้ำหนองใหญ่ที่ขุดไว้นะครับให้น้ำไหลเข้ามาพอได้สูบ ไปลุกไป ไปย่าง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 ง่อย ครับเพิ่นพากันเคยลงเพิ่นก็ย่างลงแรงลงแรงไปครับ กล้วยงัวก็แข็งแรงครับเลี้ยงแบบธรรมชาติเฮา เพราะว่าเพิ่นได้กินสมุนไพรอย่างเช่นใบไม้ใบนั่นใบนี่ครับ แต่ละใบก็เป็นยาต่างๆกันไป ไปลงไปลูกลงไปลงไปพักกันนอนน้ำ เดี๋ยวพอสิพาอาบน้ำ ไปลูกไป ลงไป นั่นครับ ขุดเป็นคลองขึ้นมาครับพอได้สูบน้ำ ไปลงลงลูกลง ไปพอสิลงไปอาบน้ำคือกัน กล้วยงัวก็บ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยได้ครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเฮา ติดเชื้อยากนะครับแน่เป็นหยังยังเย็นให้หลานบานเนี่ยเอ้า <laughs> เพราะว่าเพิ่นได้กินใบไม้นี่ใบไม้ก็เป็นยาสมุนไพรครับแต่ละใบสมุนไพรต่างกัน เสริมสร้างภูมิต้านทานโรค บางต้นบางใบก็เป็นยา สมมุติว่าเพิ่นทายท้อง หรือเพิ่นท้องบ่ดีจังซี่ครับเพิ่นกินไปเรื่อยๆอาการนั้นก็บ่เกิดขึ้นครับ กินอันเล็กอันน้อย เพิ่นจักความเด้อครับ อย่างเช่นมันสำปะหลังนี่ครับผมเคยปลูก แล้วเวลาปล่อยให้เพิ่นกินคักๆนี่เพิ่นบ่กินได้ครับ สำหรับกล้วยแม่ไฝเด้อครับสำหรับตระกูลกล้วยแม่ไฝผมนี่ กินพอประมาณครับกินพอเป็นยาแล้วก็พาลูกไปพาลูกหนี บ่กินแบบต่อเนื่อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผม